สมาทานกรรมฐาน วิชาธรรมะเปิดโลกกรรมบันดาล หรือพลังลมปราณผสานจักรวาล ให้เริ่มต้น ท่องนะโม พร้อมกันสามจบนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธบูชามหาเตชวันโต ธัมมบูชามหาปัญโย พุทธยอดฟ้าจุฬามณีศรีอริยบูชามหาลาโภ สังฆบูชามหาโภควโห อะระหังพุทโธ อิติปิโสภควา นะมามิหัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สะระณังคัจฉามิ อิมาหังพันเตภควา อัตตภาวัง ตุมหากัง ปริจจฉามิ นิพพานัสเมพันเต สัจฉิกาลนัฏฐายะ กัมมัฏฐานังเทหิ อุกาสะอุกาสะ ณโอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้า ขอมอบกายถวายชีวิตนี้ ต่อพระพุทธเจ้า ต่อพระธรรมเจ้า ต่อพระสงฆ์เจ้า เพื่อเจริญสมถะ และวิปัสสนากรรมฐาน ขอสมาทานเบิกบุญ องคุณทั้งหลาย ขอคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรมเจ้า คุณของพระสงฆ์เจ้า เพื่อเจริญสมถะ และวิปัสสนากรรมฐาน ขอสมาทานเบิกบุญ องคุณทั้งหลาย คุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรมเจ้า คุณของพระปัจเจกพุทธเจ้า คุณของพระสงฆ์เจ้า คุณบิดามารดา คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ คุณทานศีลภาวนา คุณมรรคผลนิพพาน คุณความดีทุกๆประการ จงมาประดิษฐานในใจของข้าพเจ้า เพื่อมาเป็นกำลังบุญหนุนส่ง ในการปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ให้ข้าพเจ้าชดใช้หนี้เวรหนี้กรรม ที่ทำมาในอดีตชาติ และปัจจุบันชาติให้หมดสิ้น ขอทูลเชิญเสด็จ องค์พระศรีสรรเพชญ พุทธปฐมบรมจักรีศรีศาสดา ยอดฟ้าจุฬามณีศรีอริยะ พุทธเปิดโลกกรรมบันดาล บรมครูพระกรรมฐาน ทรงโปรดทุกจิตญาณ เปิดโลกเปิดจักรวาล อภัยทานซึ่งกันและกัน มุ่งสู่มรรคผลนิพพาน ทั่วถึงกันทุกตัวตน ขอพระองค์ทรงประทาน พระกรรมฐานแก่ข้าพระพุทธเจ้า เพื่อทำให้แจ้งซึ่งมรรคผลนิพพาน สิ่งใดที่พระองค์รู้ ขอรู้ขอเห็นตาม ขอให้เกิดปัญญาญาณ ข้าพเจ้าจะตั้งสติกำหนดไว้ ที่ลมหายใจเข้าออก ร้อยหนพันหน จนกว่าทุกข์ที่มีจะดับไป ขอพระองค์ทรงเมตตา ช่วยนำพาสู่นิพพาน ณ กาลบัดนี้เทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ นิพพานะปัจจโยโหตุ ขอขมาพระรัตนตรัย กาเยนวาจายะวเจตสาวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิคันหตุอัจจยันตัง กาลันตะเลสังวลิตุงวพุทเท กาเยนวาจายะวเจตสาวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหตุอัจจยันตัง กาลันตะเลสังวลิตุงวธัมเม กาเยนวาจายะวเจตสาวา สังเคกุกัมมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหตุอัจจยันตัง กาลันตะเลสังวลิตุงวสังเค ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในกาลต่อไป ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในกาลต่อไป ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในกาลต่อไป